Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
เต็มเกินเต็มเกินหมดเวลา
ไม่ครับมีสี่คนนะ
สามวิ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 ตามหมดแล้วเอาเลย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 เปิดเลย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 ชุบเจชุบเพื่อนเลยนะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เขาวิ่งบนนะชุบเพื่อนไหนชุบเพื่อนไหน
อุ้ย
เพื่อนลงคนนึงเพื่อนลงเยอะเพื่อนลงเยอะเพื่อนลงบ้านเรา
เขาชุบเขาชุบเขาชุบมีไหนมีไหน ข้างหลังอ่ะ ไหนไม่ชุบโอเค เออไม่ได้คง
ชุบเพื่อนอาบีชุบเพื่อนอาบีชุบเพื่อน หาเพื่อนชุบหาเพื่อนชุบ
เก็บ
ไปเก็บเพื่อนให้ได้มากที่สุดไปเก็บ
โอ้โหเกาะผม
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลับมากลับมาหลวงพี่หมดแล้วไม่ไม่มีศพเราแล้วกลับมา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 มีเหรอใช่ปะเดี๋ยวไอ้เกมนี่มา
เอาชื่อผมออกมาอันเดียว
ชุบเลยพี่ชุบเลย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 พี่พี่ชุบเลยพี่
เกาะก็เอามาแค่ห้าอัน
เซ็ตเซ็ตของให้เรียบร้อยนะเซ็ตของให้เรียบร้อย
ใช้ของดีเดียว
จะไปบาร์ลืมเอาเอบีมา
รอรอให้เขาเล่นไปก่อนไม่ให้เขาเล่นก่อนเดี๋ยวเราเล่นสุดท้าย
อ๋อ
เราเราเล่นเกมเอาเล่นให้เขาเล่นกันเลย ดูอากิระ
ไอ้เหี้ยจัดเมื่อกี้กูว่ากูบางจังกูลืมใส่เกาะ
มาแล้ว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 
ระเบิดมาวิ่ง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 อาร์บีวิ่งอาร์บีอาร์บีอ้อมขวาอาร์บีอ้อมขวาอาร์บีวิ่งยาวอาร์บีวิ่งยาวเอ้ยเฮียอะไรนะเฮ้ยพี่นีโน่เอ้าพี่นีโน่กินข้าว
กินข้าว
เฮ้ยพี่นีโน่กินข้าว
เรียบร้อยฮะ
เฮียอะไรวะนะ
สวยจัด
ไปแล้ว
อินดี้จัดเยอะ
บักกูด่าบักคามือ
เข้าไหมนี่
รอรอรอพี่
ไปเอาไปไปเอาศพเพื่อนเรามาก่อนไหม
โอ้พี่เก๋าเองเถอะพี่
ไอ้เยอะอนาถจัด
เฮ้ยอากิระคืนปะเนี่ย เอาเลยมา
พี่นีโน่กูพี่นีโน่กูศพหายไปไหนแล้วนะ
ได้อยู่นะหัว
เอาเลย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 
เอานวลเลยพี่นวล
นี่นี่เอาเลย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 
มีดมีดหน่อยมีดมีดมาหน่อย
ขอกูขอกูช่วยกูด้วยกูชุบเพื่อน โอ้ชีวิต
ชุบเจช่องขึ้นมาชุบเจช่องขึ้นมา ชุบเจช่องขึ้นมา
อยู่ไหนวะ
อัปมงคลมาก งั้นหนูโกแบ็กแล้วนะ ขอบคุณทุกแก๊งมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.